สวัสดีครับ คลิปนี้มาฝึกฟังพร้อมคำเฉลยแบบทดสอบ ซึ่งบททดสอบนี้ได้อัปโหลดลง YouTube ไปหลายเดือนก่อน จึงนำบททดสอบเดียวกันนี้มาฝึกฟัง พร้อมคำอธิบายและเฉลยรวมถึงการแปลโดยละเอียด บางท่านเข้าใจว่าทำแบบทดสอบได้ดีนะครับ แต่บางท่านอาจจะยังไม่แน่ใจหรือสงสัย หรือฟังไม่ออกเลยมาฝึกฟังอีกครั้งหนึ่ง พร้อมคำอธิบายคำเฉลยไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสั่งก่อนว่าเขาให้ทำอะไรนะครับสำหรับบททดสอบนี้ให้ฟังไปหนึ่งรอบก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาฟังอีกรอบหนึ่งพร้อมคำอธิบายนะครับ
American Language Course Placement Test, Form 2R, Part 1, Listening. Directions for questions 1 through 25. You will hear questions on the test tape. Select the one correct answer, A, B, C, or D, and mark your answer sheet. Do not write on the test booklet.
ครับนี่คือฟอร์มของแบบทดสอบเป็นแบบทดสอบจริง เป็นระดับต้นๆของการทดสอบนะครับ พูดช้าชัดเจน พอฟอร์มสูงขึ้นไปก็จะพูดเร็วนะครับ นั่นคือการวัดระดับความเข้าใจภาษาอังกฤษแบบอเมริกันนะครับ ใช้ทดสอบผู้ที่จะไปเรียนต่อหรือศึกษาดูงานตามเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสั่งในบททดสอบคำถามจะมีจากข้อ 1 ถึงข้อ 25 ก็จะได้ยินฟังเสียงจากเทปที่ก็เปิดแล้วเราก็เลือกข้อที่ถูกที่สุดนะครับ อาจจะเป็น A B C หรือ D แล้วก็ทำเครื่องหมายที่กระดาษคำตอบคำสั่งอีกอันหนึ่งก็ห้ามขีดเขียนข้อความใดๆลงไปในกระดาษคำถามนะครับ นี่คือหน้าตาของแบบทดสอบก็ลักษณะอย่างนี้นะครับ
1. Roger is going to use the scales. What does he want to do? 2. It is 4:15. What time is it? 3. He wants to get in touch with his instructor. What does he want to do?
1. Roger is going to use the scales. What does he want to do?
ข้อหนึ่งเขาพูดว่าอย่างไรครับ เสียงคำว่าโรเจอร์จะออกเสียงเป็น Roger is going to use the scale. What does he want to do? นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเน้นที่สเกลดูความหมายที่สเกลคืออะไรครับ สเกลคือตาชั่ง ชั่งตวงวัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วมาวิเคราะห์ประโยคนิดนึง เพื่อความรู้เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง is going to ก็คือ will นั่นเองคือจะเขาจะทำอะไรนะครับ แล้วมาดูตัวเลือกนะครับ เมื่อเรารู้ว่าสเกลคือตาชั่ง เรามาดูตัวเลือกเราจะไม่อธิบายทั้งหมด จะเสียเวลาเราเอาตัวเลือกที่ใกล้เคียงที่สุดที่ถูกต้อง มีข้อ 4 ใช่ไหมครับ He wants to weigh something. He wants to weigh something. He ประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s. He wants to. He wants to weigh something เพราะฉะนั้นข้อ 4 ถูกต้องนะครับ
2. It is 4:15. What time is it?
ครับ มาดูข้อ 2 ครับ เขาพูดว่าอย่างไรครับ It is 4:15 นะครับ เน้น 15. What time is it? American English จะพูดสั้นๆ บอกตามตัวเลขเลย บอกเวลาตามตัวเลขที่ปรากฏต่อหน้านี้เลยครับ การบอกเวลานั้นเราบอกได้หลายวิธีนะครับ หรืออาจจะพูดว่า a quarter past four นะครับ quarter นี่คือ 15 15 แบ่งเป็นช่วง 15 15 นาทีนะครับ a quarter past four คือ past ก็ผ่านไป 4 โมงผ่านไปอีก 15 นาทีก็ 4 โมง 15 นาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็จะเป็น a quarter past four ใช่ไหมครับ
3. He wants to get in touch with his instructor. What does he want to do?
ครับมาดูข้อ 3 เขาพูดว่าอย่างไรครับ He wants to get in touch with his instructor. What does he want to do? มาดูวิเคราะห์ประโยคที่ก็เน้นกัน keyword อยู่ตรงไหน ได้ยินเน้นๆก็คือ get in touch with นะครับ get in touch with his instructor นะครับ มาวิเคราะห์ประโยคดูคำที่เหมือนของ get in touch with มีอะไรบ้าง contact with reach reach แปลว่าเข้าถึง reach speak to talk to communicate with converse with เหล่านี้ล้วนแต่เป็นคำที่ใช้แทนกันได้นะครับ หลายคำนะครับ ได้ความรู้มากเลย ข้อนี้ get in touch with his instructor instructor ในที่นี้ก็ครูสอนครูฝึกสอนของเขานั่นเองนะครับ ครับสำหรับข้อ 3 น่าจะเป็นข้อ B ถูกต้องที่สุดนะครับ contact his instructor contact his instructor นะครับ ก็คือ communicate with his instructor นั่นเองนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนก็ยังเหลืออีกหลายข้อ ข้อ 1 ถึง 25 ก็จะลงคลิปละ 3 ข้อนะครับ เพราะมีรายละเอียดจะต้องอธิบายเพิ่มเติมเยอะนะครับ ครับ คลิปนี้จบแค่นี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผม